ดุ๊กพาไปครับอยู่ที่วัดอุโปสถารามนะฮะหรือว่าคนแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวัดโบสถ์นั่นเองนะฮะอยู่ในตำบลสแกกรังนะติดแม่น้ำสแกกรังเลยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะฮะหรือว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยหรือว่าคนชัยนาทอุทัยเนี่ยเขาเรียกกันว่าเกาะเทโพนะครับซึ่งวัดโบสถ์เนี่ยตั้งอยู่บนเกาะเทโพถ้าเกิดว่ามาเที่ยวอุทัยนะฮะต้องมาเที่ยววัดนี้นะฮะถ่ายรูปกราบสักการะนะครับในวัดนี้ซึ่งประวัติโดยย่อนะครับก็คือวัดนี้เนี่ยนะฮะในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับซึ่งท่านเนี่ยเสด็จมาประพาสที่นี่แล้วสาเหตุที่มีแพด้านหน้าวัดนะครับหรือว่าที่เป็นท่าเรือเป็นโป๊ะเรือในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็คือชาวบ้านในสมัยนั้นเนี่ยได้สร้างเอาไว้เพื่อรับเสด็จในการเสด็จมาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับนี่นะครับ ทรงของตัวโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนวลนะครับมีการวาดเป็นสถาปัตยกรรมฝังไปในผนังของโบสถ์เลยนะครับคือตัวโบสถ์ที่ดุ๊กยืนอยู่นี่นะครับก็นะมีการวาดลวดลายที่สวยงามนะฮะแล้วก็ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วนะฮะก็จะมีของขายมีเด็กๆมาเล่นดนตรีไทยให้พวกเราฟังนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปติดวิวฝั่งตลาดฝั่งเทศบาลได้นะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดู บริเวณภายในวัดโบสถ์นี้ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ดูก็อยู่บนอุโบสถนะฮะของวัดโบสถ์นะครับแล้วก็ดูสังเกตด้านหลังนะจะเป็นรูปวาดนะครับที่บ่งบอกเรื่องราวในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเป็นโบสถ์ที่เก่ามากๆนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับนะในพระอุโบสถนะฮะนี่เลยก็จะมีรูปวาดต่างๆนะอยู่บนผนังของโบสถ์เลยนะครับเดี๋ยวเรามากราบสักการะบูชากันนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูอ่าริมแม่น้ำกันเพราะว่าตอนนี้แดดพระอาทิตย์กำลังตก สวยมากๆฮะ ก็ในวัดนะฮะเป็นบริเวณกว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นมากๆครับก็จะปูหญ้าไว้สวยๆเลยแบบนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์กำลังเริ่มตกนะฮะเราเดินดูริมน้ำเนี่ยบรรยากาศ ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะ เราเดินลงมาด้านล่างเลยครับก็จะมีทางเดินเชื่อมไปทุกจุดเลยนะครับของวัดเนี่ย คือถ้ามาแบบ กำลังดีเลยเนี่ยต้องมาสักประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะฮะแดดพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากนะฮะริมแม่น้ำสแกกัง อีกหนึ่งจุดด้านหลังของดุ๊กเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนอาคารเป็นหอประภาคารสักอย่างนะที่เป็นอยู่ในช่วงยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะครับสังเกตรูปทรงในการสร้างนะฮะจะตั้งอยู่ริมน้ำแบบนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปด้านบนแล้วเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราถ่ายรูปย้อนกลับไปในฝั่งของตลาดเทศบาลนะฮะก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้พระอาทิตย์ตกสวยๆแบบนี้เลยนี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าตอนนี้เราเดินอยู่ ริมแม่น้ำสแกกรังซึ่งสวยมากทุกคนนะฮะตรงนี้เนี่ยข้ามสะพานไปนิดเดียวก็ถึงตลาดเทศบาลแล้วนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะสามารถผ่านสะพานนี้ได้ขับผ่านเดินข้ามได้เลยนะครับ บริเวณ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนติดริมน้ำเป็นแพเป็นบ้านคนนะฮะเนี่ยเป็นที่พักโฮมสเตย์สามารถที่จะมาพักผ่อนได้จะได้เป็นวิวริมแม่น้ำอย่างนี้เลยแล้วก็มีเรือขับผ่านไม่ว่าจะเป็นเรือ ชาวประมงนะเป็นเรือขนส่งรถขนส่งมอเตอร์ไซค์ขนส่งคน โหสวยมากครับแล้วก็จะมีปลาขึ้นตามจุดต่างๆสามารถให้อาหารปลาได้เนาะ สวยครับสวยมากเลยเนี่ยเราอยู่กันเนี่ยตอนนี้ประมาณ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยสวยมากๆครับ ก็จะมีเรือชาวประมงไว้หาปลาตอนเย็นเนี่ยฮะพระอาทิตย์กำลัง ตกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือไว้ลง นี่นะครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงแต่ทุกคนแต่ของจริงสวยมากเขาเรียกว่าเป็นโป๊ะเรือ อ่าเป็นโป๊ะเรือเป็นแบบโป๊ะข้ามฝั่งอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นบ้านคนสลับกันขึ้นไปนะฮะแล้วก็ตรงนู้นน่าจะเป็นตอกลงยานะครับเป็นตลาดถนนคนเดินถ้ามาวันเสาร์ก็จะมีตลาดถนนคนเดินมาเดินหาของอร่อยอร่อยกินได้เห็นแม่น้ำแบบนี้แล้วก็นึกถึงตอนเด็กๆเลยฮะตั้งแต่ดุกเนี่ยเด็กๆเลยเวลาเราจะไปเล่นน้ำกันนะคือเราเกิดนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นแม่น้ำสแกกรังนะครับก็จะอยู่ติดแบบนี้เลยเราก็จะนัดเพื่อนๆตามหมู่บ้านเลยนะ มาเล่นน้ำกันแล้วก็หนีหนีที่บ้านมาเล่นน้ำนะฮะก็จะชอบแอบมาเล่นน้ำมาโดดแพแบบนี้แหละแล้วก็จะมีเรือแบบนี้ขโมยพายกันนะฮะสนุกสนานมากๆนะครับแล้วก็จะ ความเป็นห่วงเนาะของคนที่บ้านเขาก็จะห้ามไปแต่เราก็จะไปนะครับมันสนุกอะมาหนีเล่นว่ายน้ำกับเพื่อนข้ามฝั่งแม่น้ำอะไรแบบนี้แล้วก็ไปโดดท่าน้ำคนนี้ท่าน้ำลุงคนนี้ท่าน้ำยายคนนี้สนุกสนานมากๆนะครับเห็นแล้วก็นึกถึงตอนเด็กๆนะฮะที่นี่ก็ ให้บรรยากาศย้อนยุคกลับไปเหมือนกันนะฮะถ้ามองดีๆก็จะเห็นเป็นอ่าเขาเรียกว่า อ่ารูปทรงเดิมบ้างอยู่บ้างนะฮะถูกการเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการพัฒนาซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับก็ถูกพัฒนากลายไปเป็นถนนคนเดินที่เรากำลังจะไปในตอนเย็นนะฮะเนี่ยก็เป็นถนนคนเดินนะครับมาเดินท่องเที่ยวได้หาอะไรกินอร่อยๆได้ นี่ก็อยู่ท่าเรือนะครับ ก็มีคนข้ามเรือจากฝั่งโน้นนะมาฝั่งนี้เห็นไหมมีทั้งขนส่งคนขนส่งรถ บรรยากาศแบบดีอ่ะถ้าตอนเย็นๆนี่นะอากาศช่วงนี้จะเป็นช่วงเริ่มหนาวแล้วอากาศดีมาก